สวัสดีค่ะ เปเปอร์นะคะ วันนี้ค่ะเข้ามาที่ Idoli Clinic จังหวัดสุราษฎร์ค่ะ ก็วันนี้ค่ะได้รับนะคะเป็นผู้โชคดีจากกิจกรรมนะคะ ดูดไขมันหน้าท้อง เอล เอส Sexy Line นั่นเองค่ะ ซึ่งก็เป็นหนึ่งในผู้โชคดีนะคะ แล้วก็วันนี้เข้ามารับการรักษาด้วยนะคะ พื้นฐานเลยค่ะหนึ่งค่ะเป็นคนที่มีไขมันหน้าท้องนะคะ ช่วงหน้าท้องด้านล่างเลย แล้วก็เอวก็ไม่ค่อยมีแล้วนะคะ มาจากไม่ค่อยได้ออกกำลังกายด้วยนะคะ แล้วก็มีบุตรด้วยอีกสองคนนะคะ ตอนนี้ก็ก็ดีใจมากนะ <laughs> ได้รับเป็นในส่วนของผู้โชคดีด้วยนะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะที่มั่นใจกับ Idoli Clinic ค่ะ ก็ครั้งหนึ่งเคยมาที่ Idoli Clinic เพื่อเสริมหน้าอกด้วยนะคะ ตอนนี้ก็ได้ สาม เดือนแล้ว แผลสวยแบบว่าประทับใจมากๆ เป็นการเสริมหน้าอก แล้วก็เป็นการศัลยกรรมครั้งแรกด้วยนะคะ ในชีวิตเลยนะคะ ก็คือการเสริมหน้าอกนั่นเองนะคะ มั่นใจได้เลยว่า Idoli Clinic เขาดูแลแล้วก็บริการดีด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้เข้าไปทำกันแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาติดตามผลแล้วก็รับชมกันด้วยค่ะ
นี่เลยค่ะหลังทำทันทีนะคะ ตรงนี้นะคะบริเวณ sexy line ก็คือเป็นร่องเลยลูกค้านี่สองข้างนะคะ เป็นร่อง sexy line และบริเวณตรงกลางตรงนี้นะคะ ก็จะมีการบวมได้บ้าง ฉะนั้นต้องรอนะคะ รอยุบบวมแต่สิ่งที่ได้แน่นอนเลยนะคะ ก็คือร่อง sexy line ของเราและบริเวณตรงนี้นะคะ ด้านข้างตรงนี้ก็คือเอวไขมันบริเวณเอวไปแล้วเนาะนี่เลยเห็นไหมคะ เริ่มจะเป็น เอว เอส แล้วและบาดแผลนะคะ หลังจากที่ดูดไขมันเราก็จะมี สาม จุดอย่างเช่นตรงนี้เลยค่ะ บริเวณที่ปิดพลาสเตอร์อยู่นะคะ สาม จุดเท่านั้น แผลก็เล็กนิดเดียวนะคะ หนึ่งเซนได้นะคะเคสนี้นะคะได้มาถึง หนึ่งพันสามร้อย ซีซีนะคะ ที่ดูดออกมาจากเอวทั้งสองข้างและบริเวณหน้าท้องด้านล่างและด้านบนพร้อมกับดูดไขมัน sexy line เพิ่มเป็นร่องนะคะ ให้ดูหน้าท้องมีสุขภาพดีเหมือนคนออกกำลังกายเลย แต่จริงๆเราไม่ค่อยมีเวลาออกกำลังกายก็จะใช้วิธีการดูดไขมันแทนนะคะ เคสนี้ก็ทำโดยคุณหมอเฉพาะทางคุณหมอฉัตรพลที่ Idoli Clinic พร้อมกับใช้เทคนิคดมยาสลบโดยวิสัญญีแพทย์และทีมพยาบาลนะคะ ดูคอยดูแลครบทีมเลยนะคะ เรื่องความปลอดภัยหายห่วงแน่นอนนะคะ และที่สำคัญนะคะ ผ่าตัดในห้องผ่าตัดที่ปลอดเชื้ออีกด้วยนะคะ ใครที่มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับไขมันส่วนเกินเยอะนะคะ สามารถเป็นตัวเลือกด้วยการดูดไขมันด้วยเครื่อง Vaser Liposuction อันนี้ได้เลยนะคะ นี่เลยจ้า สวยจบครบที่ Idoli Clinic เลยนะคะสำหรับเคสนี้ค่ะ